สวัสดีครับแฟนคลับบ่าวฟ้ากกตูมชื่ออะไรเอ่ย
พรค่ะ
คุณพรครับจากมาจากไหนครับ
เขาวงค่ะ
เขาวงเนาะขายปลาตังโก
ค่ะ
แล้วก็เข้ามาดูช่องบ่าวฟ้ากกตูม
จ้า
เป็นไงครับเลขมงคลอาจารย์ผู้หลวง
สุดยอดเลยค่ะ
สุด
เข้าเต็มๆเลยค่ะ
สุดปังไหมครับ
ปังมาก
โอ้โหน่าเสียดายน่าจะได้เยอะใช่ไหมครับ
จ้า คนสวยเอาบ่ลูก
อ่า
อ่ะปะโกบอ
น้ำเต้าหู้แบบธรรมดา
จ้าเจ้าถุงไอ
กับแฟนคลับบ่าวฟ้ากกตูมซึ่งขาย
แตงโม
อ่าขายแตงโมแล้วก็
บัวหิมะ
บัวหิมะนะครับเป็นคนที่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดนครสวรรค์
อ๋อมาจากนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ก็มาพัก อยู่ที่ ที่ไหนครับ
เอ่อ เขาวง เขาวง
อ๋ออยู่เขาวงเนาะ
อยู่กับแฟนที่เขาวง
อ่าเป็นไงครับหลังจากที่ได้ดูช่องบ่าวฟ้ากกตูมเลขมงคลของอาจารย์ผู้หลวงเป็นยังไงครับ
ดีมากเลย
สุดปังไหมครับ
สุดปังเลย ทางนี้เลย
อย่างนี้เลยใช่ไหมครับสุดยอดครับ
ใช่ <chuckles>
เอางวดหน้าจะพลาดไหมครับเนี่ย
ไม่พลาด ไม่พลาดแน่นอน <laughs>
<laughs> อันนี้คือแฟนคลับ ช่องบ่าวฟ้ากกตูมที่มาจากอำเภอเขาวงนะครับ
ครับผม
หลังจากทราบข่าว เลข รัฐบาลออกปุ๊บก็ทราบทันทีเลยใช่ไหมครับว่าเก้าสอง
ใช่
สุดปังเลยนะครับ
สุดปังเลยแน่นอนมาก
ครับผมครับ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  สำหรับ แฟนคลับบ่าวฟ้ากกตูมคุณพรนะครับ โอกาสหน้าเนี่ยจะจะจะพลาดไหมคุณพร
ไม่พลาด
<laughs> เป็นไงสุดยอดสุดปังไหมครับ
ปังมากเลยค่ะทั้งบนทั้งล่างเลย
ปังมากเลยนะ โอ้โห ก็มี ทักไลน์สายตรงด้วยนะคุณพรนะ
จ้า
อ่าแล้วช่วงนี้ ไม่มีเก็บเงินไม่มีเรียกค่าใช้จ่ายใดๆครับถ้าหาก
จ้า
ต้องการชื่นชมแล้วก็ทักไลน์เข้ามาหรือก็เข้าไปดูในช่องบ่าวฟ้ากกตูมนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เรามาสอบถามแฟนคลับบ่าวฟ้ากกตูมนะครับซึ่งเป็นแม่ค้าขายปลาต้องโก จากอำเภอเขาวงก็ หลังจากที่ได้ดูช่องบ่าวฟ้ากกตูมเห็นเลขมงคลแล้วสุดปังมากใช่ไหมครับยืนยัน
ค่ะ ปังมากเลยค่ะ
ปังมากเนาะครับผม ครับสำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องบ่าวฟ้ากกตูมนะครับ มาสอบถามแฟนคลับ ที่มีโชคมีลาภ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อย หกสิบห้า สำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอสวัสดี